สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปธาตุกายสิทธิ์เพชรหน้าทั่งของดีแดนใต้พุทธคุณร้อยแปด ก่อนที่จะจัดส่งให้กับผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ เตรียมจัดส่งให้แล้วค่ะ ขอแอบเอามาถ่ายคลิปก่อนนะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งชิ้นแรกนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่งามมากๆถึงมากที่สุด ตอนนี้ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ จะมีแค่สองชิ้นนี้ค่ะ ก็คือชิ้นหนึ่งและชิ้นสอง แค่นี้เองนะคะ ตอนนี้ก็จะไปอยู่ที่พิษณุโลกแล้วนะคะสำหรับสองเม็ดใหญ่นี้เลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะ ท่านเคารพและศรัทธาองค์หลวงปู่ทวดมาก ตอนนี้นะคะ ท่านยังมีหลวงปู่ทวดรุ่นห้าแชะของพ่อท่านแดงวัดศรีมหาโพธิ์ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าสังเกตด้านหลังของหลวงปู่ทวดแต่ละรุ่นนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีเพชรหน้าทั่งฝังอยู่ที่ด้านหลังขององค์พระค่ะ และชิ้นนี้นะคะก็เตรียมจัดส่งค่ะ ชิ้นนี้ด้วยนะคะ เพชรหน้าทั่งจัดว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์สุดยอดของดีแดนใต้ที่มีพุทธคุณรอบด้านค่ะ บูชาไว้ที่บ้านนะคะ นอกจากจะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวเราแล้วนะคะ ก็ยังคุ้มครองคนในครอบครัวให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยค่ะ ถ้าหากทำมาค้าขายนะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภค่ะ ถ้าหากว่าอยากจะพกติดตัวนะคะ ก็สามารถพกติดตัวได้นะคะ แบบชิ้นเล็กๆนี้เลยค่ะ สามารถพกติดตัวได้ค่ะ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีโชคลาภอย่างไม่คาดฝันค่ะ ชมคลิปนี้แล้วสนอกสนใจก็สามารถทักถามมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ